สวัสดีครับ วันนี้ ได้นำเอาพระสมเด็จ องค์สวยนะฮะมาให้ชมและศึกษาร่วมกัน องค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้ม พุทธศิลป์ยุคปลายนะครับ พระกันมีข้างเดียวนะครับ ลักษณะของพระสมเด็จยุคปลาย ก็คือเราต้องดูเส้นบังคับพิมพ์นะฮะ องค์นี้เห็นด้านซ้ายแล้วก็ด้านบนนิดหน่อย ส่วนด้านขวา มองไม่เห็นเนื่องจากคนตัด ตัดชิดไปนะครับ ถ้าเรามองไม่เห็นเส้นบังคับพิมพ์นะฮะ เราก็ต้องดูส่วนอื่นก็คือ ตรงการนั่งนะฮะ พระยุคปลาย การนั่งเราจะเห็นหน้าแข้งซ้าย เล็กคมชัดแล้วก็เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายถ้าพระที่กดพิมพ์ได้ติดนะครับ อันนี้เห็นชัดเจนนะครับต่อไปมาดูฐานสิงห์ตัวนี้สำคัญนะฮะเพราะว่าจะมีเอกลักษณ์ของเขา ฐานสิงห์จะเล็กนะฮะแล้วก็ปลายฐานเชิดขึ้นทั้งสองข้าง จากนั้นมาดูฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียงกว่าด้านซ้ายนะครับแล้วก็มักจะมีร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานนะครับ อันนี้เป็นลักษณะเอกลักษณ์ของ พระยุคปลายนะครับ พระยุคปลายจำลองพุทธศิลป์มาจาก พระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ องค์นี้มีพระกันข้างเดียว ก็เป็นจำลองมาจาก พระพุทธรูปองค์สำคัญของ สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ด้านหลังองค์นี้ เป็นหลังที่มีลักษณะคล้ายหลังสังขยานะครับ ซึ่งเกิดจากการงอกของปูนนะครับเจอหลังแบบนี้ก็ต้องรีบเก็บนะครับ เส้นสายของสี่เหลี่ยมชิ้นฟัก ก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนในบรรทัด มีเว้ามีโค้งเล็กน้อยนะครับ ส่วนด้านหน้านะฮะ เส้นซุ้มมีการเซตตัวชัดเจนนะครับพื้นผิว เราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาทั่วทั้งองค์นะครับ ส่วนตรง เนื้อในส่วนที่สูง ก็มีความแกร่งนะครับ ประเดี๋ยวเราต้องมาดูด้วยกล้องขยายสูงว่าจะมี มวลสารชนิดใดและมี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบไหนนะครับ มาดูด้านข้างกันครับ ตามขอบนะฮะก็มีรอยปริรอยแยก บ่งบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะครับ รอยปริรอยแยกนี้เกิดจากเวลาเราตัดขอบนะฮะ มีด หรือไม้ไผ่ที่ ตัดขอบจะไปโดนก้อนมวลสารนะฮะก็ทำให้เกิด การเขยื้อนของมวลสาร อย่างเช่นตรงนี้นะฮะ ด้านใน องค์พระก็นูนเด่นงดงามนะซอกแขนลึก พระเกศแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาดซุ้มออกไป เส้นชาจีวรเห็นชัดเจนนะฮะ พระบาทซ้ายนะแข้งซ้ายเห็นชัดเจนฐานสิงห์งดงามคมชัดนะฮะฐานล่างสุดเราเห็นร่องยุบตัวเป็นแนวยาวตรงกลางฐานนะฮะ ถือว่าเป็นพระที่ ถูกต้องตามลักษณะของพระยุคปลาย มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงครับ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ อันนี้สีน้ำตาลนี่เป็นสีของเนื้อเขานะฮะเป็นลักษณะของ พระที่ถูกลงรักไว้นะครับ สี เทาแบบนี้ก็คือสีของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ สีดำๆก็คือสีของรักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ เราเจอพระที่มีสภาพแบบนี้นะยังไงก็ต้องเก็บนะฮะเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน อันนี้เป็นลักษณะของก้อนมวลสารนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผลึกแคนไซต์นะฮะ ด้านบนก็มีพวกลักนะฮะมีรอยแตกนะครับ ด้านหน้านะฮะเส้นซุ้มด้านขวานะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีการม้วนเข้า แล้วก็มีรอยแตกนะครับ รอยแตกถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จนะครับ อันนี้ก็เป็นรอยแตกตามธรรมชาตินะฮะ เจอลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อันนี้เป็นเส้นซุ้มด้านขวานะฮะ นอกเส้นซุ้มก็มีรอยแตกมีเม็ดมวลสารนะครับเส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ พื้นผิวตรงพื้นคูหาก็มีความสูงความต่ำนะครับ อันนี้ลักษณะของพื้นผิวที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เราศึกษาดูพระสมเด็จนะฮะก็ต้องดูลักษณะของพื้นฐาน ในความเก่า พื้นฐานในการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ อันนี้เป็นฐานล่างสุดหัวฐานด้านซ้ายนะครับ ถ้ามาดูแต่ตำหนิพิมพ์ทรง เส้นโน้นเส้นนี้ตามหนังสือที่เขาชี้ไว้ก็ไม่มีโอกาสที่จะได้พระแท้ๆมาครอบครองนะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานด้านขวาตัดเฉียงนะครับ ฐานสิงห์เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตนะฮะเพราะว่าจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน โดยเฉพาะในส่วนที่ลาดเอียงนะฮะ พระที่มีความเก่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพฐานสิงห์เส้นสายจะมีความพลิ้วนะครับ อันนี้ก็เป็นก้อนมวลสารนะฮะ องค์นี้เป็นพระที่ดูง่ายนะฮะ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพทุกจุดที่เราดูอันนี้เป็น ฐานบัวนะครับ อันนี้เป็นหัวฐานบัวด้านขวานะฮะ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวาตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ วงแขนก็มีความเป็นธรรมชาตินะฮะหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หน้าอกหัวไหล่ บาง balance นะฮะแต่หัวไหล่ซ้ายจะสูงหรือบางกว่าหัวไหล่ขวานะครับ ซอกแขน ค่อนข้างจะลึกนะฮะตรงหน้าอกก็มีรอยแตก มีเศษลักติดอยู่นะครับ และในเนื้อก็มีมวลสารให้เราเห็นนะครับ พระเกศหรือพระรัศมีนะฮะแกะได้อ่อนช้อยแล้วก็พาซุ้มออกไป สังเกตดู การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพของเส้นซุ้มนะครับ งดงามมาก พระพักตร์นะฮะ ในส่วนที่ลาดเอียงเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ในเนื้อก็มีมวลสารปรากฏให้เราเห็นนะครับ เรามาดูองค์พระองค์จริง ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ ถัดลงมาก็เป็นลำคอนะฮะ พระองค์นี้มีพระกันข้างเดียวนะครับ จะเห็นชัดเจนว่ามีความงดงามมากนะฮะ ถัดลงมาก็เป็น หน้าอก นะ ในส่วนที่ลาดเอียงของหัวไหล่ ของไหปลาร้าก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็นนะฮะ บริเวณหน้าอก ซี่โครง แล้วก็เห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ แขน ก็วางงดงาม ความเก่าก็ทำให้เกิดเส้นสายที่มีมิติ นะฮะ มีความพลิ้ว ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนในบรรทัด หัวเข่าซ้ายเราเห็นเส้นชยีวรชัดเจนนะครับ หัวเข่าขวาเราเห็นพระบาทซ้ายชัดเจนนะครับ แล้วก็เห็นมวลสารต่างๆนะฮะ ก้อนแบบนี้เป็นก้อนของมวลสารนะฮะ ซึ่งน่าจะเป็นพระสมเด็จเก่า ที่ถูกนำมาผสม ใน มวลสารนะครับ ฐานบัว ก็มีความงดงามมีความเป็นธรรมชาติ เส้นสาย มีมิตินะครับ ฐานสิงห์ก็เช่นเดียวกันนะฮะ เป็นจุดที่เราต้องมาดูนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลายนะฮะฐานสิงห์จะเล็ก คม แล้วก็มีลักษณะ แอ่นตกท้องช้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนฐานล่างสุดนะฮะ หัวฐานด้านขวาก็จะตัดเฉียง ด้านซ้ายก็จะตัดตรงกว่านะครับ ไอ้ร่องตรงกลางฐานนะฮะ ก็จะมีทุกองค์นะครับ มีมากมีน้อยก็แล้วแต่การกดพิมพ์ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะฮะแล้วก็หา ที่หยดน้ำยาเช็คอายุแผ่นไซส์ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังกันนะครับ ก็เป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามนะฮะ เป็นหลังสังขยา ซึ่ง อาจจะเกิดจากปูนที่งอกหรืออาจจะเกิดจาก วิธีทำนะครับ ก็คือเวลากดพระ อาจจะเอาแผ่นไม้ที่มีลักษณะเป็น แบบนี้ไปกดแม่พิมพ์นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเรา เราก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ เราเห็นเศษลักเก่าที่ยังหลุดไม่หมดนะครับ เห็นก้อนมวลสารก้อนพระสมเด็จนะฮะ เห็นจุดสีขาวของผงวิเศษผงพุทธคุณ เรื่องมวลสารของพระสมเด็จนะครับก็ถือว่าเป็น วิธีดู ไม่ใช่เป็นวิธีแรกนะครับเพราะว่าอันดับแรกที่เราต้องดูต้องดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูความเก่า นะฮะ ส่วนมวลสารต่างๆมัน ก็อาจจะไม่เหมือนกัน นะฮะเพราะว่าแต่ละองค์ ก้อนมวลสารที่ติดใน องค์พระก็ไม่เหมือนกันนะครับ หรือแต่ละครั้งแต่ละคราวมวลสารก็จะแตกต่างกัน อันนี้เป็นก้อนของพระสมเด็จเก่านะครับ การศึกษาสะสมต้องดูธรรมชาติ ความเป็น ธรรมชาติของพระ นะครับ ประเดี๋ยวจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคลไซต์ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ เรากำลังจะลงไปดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่อายุเก่าถึงยุค มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนพื้นผิวนะครับแล้วก็มีฟองอากาศขึ้น แต่ถ้าเป็นพระที่ อายุไม่ถึง เป็นพระที่ทำด้วยปูนพลาสเตอร์ หรือทำด้วยเรซิน นะฮะ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะกระจาย ไปตามพื้นผิวไม่เกาะเป็นเม็ดกลมนะครับ เราจะมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ พระสมเด็จที่มีลักติดอยู่แบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังนะฮะเพราะว่าการลงรักไว้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ ของวัดระฆังนะครับ ตอนนี้กำลังลงไปดูที่หยดน้ำยาไว้นะฮะ จะมาดูว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลม ฟองอากาศเม็ดโตๆขึ้นมานะครับ ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุคแล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระ เป็นปูนเปลือกหอยนะฮะ ซึ่งตรงกับ ตำรับตำราโบราณที่เรียกพระสมเด็จว่าพระปูนปั้นนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เรามาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ดูเส้นสายต่างๆนะครับ แล้วก็ดูพื้นคูหา เริ่มต้นจาก พระเกศนะฮะซึ่งยาว ออกไปแล้วก็พาดซุ้ม เส้นของเส้นซุ้มนะฮะก็มี การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ เส้นสายม้วนเข้านะฮะ ปูนที่งอกขึ้นมาก็ค่อนข้างจะเยอะนะครับ พื้นผิวนะฮะมีความสูงความต่ำนะฮะ ซึ่งเกิดจาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระมีรอยแตกทั่วทั้งองค์นะฮะ ถือว่าเป็นธรรมชาติของพระสมเด็จ ที่ ทำด้วยปูนเปลือกหอยนะฮะ อันนี้เป็นลักษณะของก้อนมวลสารนะฮะ อันนี้ก็เป็นลักเป็นลักษณะของก้อนมวลสารเช่นเดียวกันนะครับ มาดูตรงซอกแขนบ้างนะฮะซอกแขนลึกนะฮะ แล้วก็มี ปูนงอกขึ้นมา ฝั่งนี้ พื้นคูหา ก็เช่นเดียวกันนะมีสูงมีต่ำ มีรอยแตกมีก้อนมวลสาร ปรากฏให้เราเห็น มีความเป็นธรรมชาติ อย่างชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มก็เช่นเดียวกันนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่เกศทะลุซุ้มนะฮะ พุทธศิลป์ยุคปลาย มีพระกันข้างเดียว จำลองพุทธศิลป์มาจากพระพุทธรูปยุคสุโขทัยนะครับ ถือว่าเป็นพระที่มีเส้นสายสมบูรณ์งดงาม น่าสะสมบูชานะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ